ฮัลโหล ฮัลโหล <coughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ทุกท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ เนาะ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะไปตะลุย End City กันเหมือนที่เราพูดไปในคลิปที่ผ่านมาเนาะว่า มันมีแล้วเราไปจนภัยเยอะนี่ผมเตรียมขอไปนิดดู <laughs> เตรียมบล็อกไปเยอะมากๆ เตรียมกล่องไปกล่องนึงเผื่อไว้เก็บของจำเป็นที่ผมอาจจะแบบทิ้งไม่ได้เนาะ มีถังน้ำมีอุปกรณ์ของกินนิดหน่อย ตามนี้นะฮะ น้องก็ยังไม่ไปไหนเลย <laughs> โอ้ย น้องพึ่ง น้องพึ่งของเรา ติดอยู่ใน Nether ไปไหนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ว่าแต่เราแป๊บหนึ่งนะ เราไป End City เราต้องการอะไรบ้างนอกจาก Shulker End Rod ไหม ปีกไหม เพราะที่เราพูดไว้น่าจะน่าจะเอาปีกมาด้วยแหละ คิดว่า คลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบ พูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะ พูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้นอนเลยเนาะช่วงนี้ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนสัก ฮะ อ๋อ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ โห Enderman เพียบเลย นั่นไงผมว่าละ ผมว่าผมโดนมันตบแน่เลย ไป ไม่ว่าคุณจะมองด้วยความตั้งใจหรือเปล่า ถ้าเกิดได้มองมันแล้วคือ เรียบร้อยนะฮะ โอเค อ่า ตอนนี้ภารกิจที่เราต้องทำเราต้องตามหา อืม เราจะหาเจอมันตามหา End City เนาะ ซึ่งมันใช้เวลานานจริงๆนะ แต่ว่าผมจะไปอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เวลาจริงก็สี่ทุ่มสี่สิบแปดแล้ว ยังไม่ได้นอนนะฮะ มันนอนไม่หลับอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร คือพักนี้ผมนอนหลับค่อนข้างยาก ก็เลย โอเค ไม่เป็นไรหรอก จริงๆผมว่าผมจะมาทำคลิปนี้ตอนประมาณตีหนึ่งตีสองนะ แต่ว่ามันนอนไม่หลับจริงๆก็ขออนุญาตท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ กลัวว่ามันจะไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาที่โยน Ender Pearl ใกล้ๆก่อน ว่าแต่วันนี้เราจะหาเจอไหมวะเนี่ย คือมันไม่ได้หาง่ายๆนะฮะ โห เล่นคนเดียวบางทีก็เหงานะ เดี๋ยวมีคนมาเล่นด้วย อ่า ปุ๊บ โอเค ข้ามได้อยู่ เพิ่มมองตอนเราโยน Ender Pearl ตะกี้แน่เลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เริ่มเยอะ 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 เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว กี่ตัวตัวเดียวโอเค อู้ตอนนี้ drop Ender Pearl สี่ลูกกี่ลูกมั้ยเนี่ยมัน drop ตะกี้ ขอบคุณฮะ อืมไม่มีให้เราสักหน่อยเลยเหรอ อ่าขออนุญาตนะฮะ <laughs> มันหาไม่ได้จริงๆอ่ะ มีไหมมีไหม มีตรงไหนใกล้ๆบ้างไหม ขอสักนิดนึงก็ได้ ให้เราเห็นเป็นชื่นใจหน่อย เออ งองแงแล้วตอนเนี้ยมันคงจะคิดได้เหรอประมาณแบบเฮ้ยเดี๋ยว ผู้เล่นมันปราบมังกรได้แล้วมันจะมาหาแล้วนะ หาที่ซ่อนดีๆกินน้ำยาล่องหนนี้วะเงี้ยหรอ ทำไมหาไม่เจอเนี่ย <laughs> โอ้โห เงียบแบบเงียบกริบเลยตอนนี้แบบเงียบกริบแล้ว ไม่มีวี่แววว่าจะหาเจอง่ายๆ ทำไมมันอุ๊ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง กำลังจะบ่นเลยตะกี้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันมีเรือไหมอะ แต่ไม่มีก็ช่างอย่างน้อยเราก็ได้เจอมันแล้ว Shulker เดี๋ยวเราต้องสอยมันก่อน Shulk มันมีเรือไหม มันมีเรือลอย เฮ้ยมีเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ เดี๋ยว เออ เอ้ยเดี๋ยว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  เบลอ เบลอเบลอโอ้โดนจนได้ มานี่ สวยละสวยละยะโอ้โหโห ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะเดี๋ยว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 เพราะผมถือถังน้ำไว้ก่อนดีกว่า โอ้ โอ้โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยอือ เฮ้ย อีกนานไหมเนี่ยฮาวิ <laughs> มาอีกแล้วเหรอ มานี่มานี่มานี่ โอ้ กดชิปก็ไม่ได้ช่วยเลยเลย โอ้มาอีกแล้วเฮ้ยอยู่นี่ก็มีเหรอ โอ้ เฮ้ยกูแค่พูดเล่นไหม อย่า โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย อยู่อยู่หยุดอยู่ เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> มาจากไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อืม ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ด้วย ไหน ไอ้พวกที่เราคิดว่าจะไม่ได้ใช้ตอนนี้เก็บไปเลยตอนนี้ เวลาเข้ามาอยู่ในไอ้ End City เนี่ยเหมือนกับเราเหมือนกับเรามาเล่นปลากวดดีๆนี่เองนะเนี่ย เราต้องเราต้อง Ender Pearl ไปใส่เรือ อืม เราต้อง Ender Pearl ไปให้ถึงเรือ ไกลพอดีพอดีนะ ลุ้นนะเนี่ยว่าจะเข้าหรือเปล่า ฮุก จะอย่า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 โอเคช่างว้าช่างไม่ได้นี่ เฮ้ยอยู่โอ้อ๋อเจอเจอตัวแล้ว นี่นี่เปิดกล่องมาดิเปิดกล่องมาสู้กันดินี่ มันรู้เฮ้ยกระสุนมันรู้หน้าต่างหักเข้าได้ ปิดปิด ปิด โอ้โอ้วัดเวทวัด อืมปิดปิดเฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปเข้ามาเลยวะ มันยังพยายามจะยิงใส่ผมอยู่ เฮ้ยกล่องนี้มี emerald กล่องนี้อ่ะอ่ะอู้ เก็บเก็บมาแล้วก็นี่ นะฮะ อืม ปึ๊บ เย้ sky the limit ใส่เลยนะฮะ ได้ปีกมาแล้ว เฮ้ยมันยังมันแลบตรงไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปละไม่อยู่ละ โอ้โหโอ้โห โอ้กระสุนปืนถัง เดี๋ยวขออนุญาตมาฟาร์มตรง shulker ตัวนี้นิดนึงเนาะ เราอยากได้เปลือก shulker มากเลย เฮ้ยนาย โอเค อู้ End rod นี่มัน craft ได้ปะเนี่ยอยากรู้ว่าไอ้นี่มัน craft ได้ไหม ถ้ามัน craft ได้เราจะต้องไม่ต้องมาเก็บตรงนี้มันเยอะมาก อ่าสักครู่นะฮะขออนุญาต Google ก่อน โอเค End rod craft ได้ ตามเท่าที่ดูนะคือใช้ ผลไม้แล้วก็แท่งไฟ แท่งไฟ ใช้ใช้ผลไม้ของไอ้เจ้าผล shulker เนี่ยแล้วก็ใช้แท่งไฟเนาะโอเค ชิลเลยทีนี้ มีปีกแล้วชิลเลยทีนี้ เออ เออ ล่อนลงอย่างสวยงามนะ ว่าแต่ทางกลับบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย สวยละทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจำได้ว่ามันน่าจะต้องมีแบบที่กลับให้เราอยู่นะ เราไม่ต้องเดินตามทางเดิมอ่ะ มันน่าจะมีที่กลับอีกอันนึงให้เราอยู่แบบของพิเศษอะไรเงี้ย งั้นผมว่าอ่าเปิดรูปภาพแป๊บนึง งั้นผมว่ากลับทางเดิมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอเปิดรูปภาพหาพิกัดก่อน กลับบ้านทางนั้นดีกว่าเนาะน่าจะง่ายที่สุดแหละ เฮ้ยไกลอยู่เนี่ย ไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห หลายพันบล็อกเลย แค่วิ่งอย่างเดียวก็เสียเวลาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ฮะ เราต้องเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเลย เมื่อไหร่จะถึงครับนี่ เท่าไหร่นะ โห โอเคเราต้องเราต้องไปฝั่งนู้นว่ะ ปัญหาจริงๆอันนี้ไกลกว่าเดิมเยอะเลย เราจะไปไงวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะใกล้สุดนะน่าจะได้อยู่ ขอขอว่างั้นนะ โอ้ โห อืม ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ถ้าล่วงขึ้นมามันก็จะเป็นเหมือนตอนที่ผมเล่นโลก hardcore อะ เล่นมาตั้งนานฟาร์มของมาตั้งดีใจหายใจคว่ำหมด ไม่น่าจะไกลจากนี้มากแล้วนะทีนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว โอเคนะฮะผมว่า ภารกิจของคลิปนี้คือมันไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็แค่ไปตามหา End City ไปเอาปีกไปเอาผลไปเอาบล็อกของมันมานิดหน่อยเนาะ มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ถือว่าคลิปนี้ผมว่ามาดูเล่นๆกันดีกว่าเนาะ เป้าหมายหลักของผมก็ คือมันมีแค่ ไปตามหา End City ไปเอาปีก แล้วก็ไปเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเอาเนี่ยแค่นี้แหละ มันไม่ค่อยมีอะไรเลยในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมว่า อี พี หน้าผมว่าเราจะมาเริ่มสร้างอะไรกันดีกว่า อัปเกรดนั่นนี่สร้างนั่นนี่ดีกว่าไหนๆแล้วก็ เดินทางมาได้ขนาดนี้แหละ โอเคนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ใน อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาสร้างอะไรที่มันเป็นจริงๆจังๆให้เป็นชิ้นเป็นอันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราผจญภัยอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วเราจะมาทำแบบฟาร์ม auto แบบให้มันเยอะขึ้นมากกว่านี้ ยังไม่ผมยังไม่รู้นะเพราะผมจะสร้างไปฟาร์ม auto อะไรแต่ว่ามีในหัวแล้วว่ามันเป็นฟาร์ม auto แน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่าคือฟาร์มอะไรแค่นั้นเอง นะฮะโอเค สั้นๆเองไม่ค่อยมีอะไรเลย เป็นการถ่ายคลิปที่นานมากแต่ว่า ผมเชื่อว่าเวลาผมตัดคลิปลงไปสั้นแน่นอน มันไม่ค่อยมีอะไร อี พี เนี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นละ ตื่นเต้นกว่านี้ก็ หาฆ่าบอส Wither แล้ว <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
When I